Match of Week.
ครับผมก็อยู่กับผมครับในช่วงของแมตช์ไฮไลท์นะครับวันนี้ก็เป็นแมตช์ไฮไลท์ที่สำคัญครับระหว่างราชประชา Thailand เอฟ ซี ครับจะพบกับ Thailand ไทยฮอนด้านะครับเราไปชมภาพบรรยากาศของการแข่งขันในวันนี้และภาพลูกยิงประตูสวยๆนะฮะครับเราไปชมกันได้เลยครับ ที่สนาม เอ็ม ยู Sport Complex ครับ โดยการแข่งขันในแมตช์นี้ครับจะราชประชา Thailand เอฟ ซี จะพบกับไทยฮอนด้าครับโดยมีท่านประธาน สโมสร ท่านพลตรีหม่อมหลวงสุปรีดีประวิตรครับเข้ามาชมใน แมตช์นี้ด้วยครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีม ราชประชา Thailand เอฟ ซี นะครับ ครับโดยเริ่มเกมในครึ่งแรกครับ ราชประชา Thailand เอฟ ซี อยู่ในเสื้อฟ้ากางเกงแดงครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับ ครับตรงนี้คือโค้ชโจซิก มีลอสโจซิกครับ ครับเริ่มมาได้สองนาทีครับเป็นทางด้านไทยฮอนด้าครับที่ออกนำทีมราชประชา Thailand เอฟ ซี ไปก่อนครับ จากการทำฟาวล์ในเขตโทษครับของทีมราชประชาครับ โดยที่เป็นทางด้านหมายเลขสิบหกครับประเสริฐลุกไพลีครับ ยิงจุดโทษเข้าไปครับ ทำให้ ไทยฮอนด้าขึ้นนำราชประชา Thailand เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ครับ ราชประชา Thailand เอฟ ซี จากหลังจากโดนยิงประตูนำไปครับก็บุกอย่างหนักครับฮะนี่เป็นจังหวะ นี่ฮะได้ฟาวล์ในขอบเขตโทษครับ โดยการทำฟาวล์ เลวัตมิลเลียนครับ นิดเดียวครับจะเข้ากรอบเขตโทษครับอยู่เส้นสิบแปดหลาครับฟรีคิกของทางด้าน ชูศักดิ์สุวรรณาครับเปิดฟรีคิกลูกนี้ครับแต่เลยหัวผู้เล่นไปครับ เป็นจังหวะของไทยฮอนด้าบ้างครับจากลูกฟรีคิกครับจากหมายเลขห้าครับ ยิงฟรีคิกไปประมาณยี่สิบหลาครับแต่หลุดเสาไปนิดเดียวฮะ ครับนี่เป็นเหล่าชดาเกอร์นะครับ ของทีมราชประชา Thailand เอฟ ซี ครับ ครับเป็นจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะฮอนด้าครับ ไทยฮอนด้าครับ เกือบได้ประตูขึ้นนำครับอีกครั้งฮะ จากลูกฟรีคิกครับ ไทยฮอนด้าช่วงนี้ก็บุกอย่างหนักครับตรงนี้ก็เปิดฟรีคิกเข้ามาในแดนหน้าครับ หลุดไปทางด้านซ้ายครับ โดยได้จาก ครับแต่ก็ติดกองหลังฮะ ครับในเวลากองเชียร์ของราชประชา Thailand เอฟ ซี ครับที่ไม่ให้เข้ากำลังใจกับทีมตนเองครับนี่ฮะอดีตผู้เล่นของทีมราชประชา Thailand เอฟ ซี ครับ ดูเปิดเข้ามาครับ จากหมายเลขสิบเจ็ดครับ ชูไลมันอาเวกาจินะครับ แต่ก็ติดโกเซฟไว้ได้นะครับนี่ฮะเลวัตมีเลียนครับวันนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทีมสักเท่าไหร่ครับ ครับจนมาในจังหวะนี้ครับจังหวะโต้กลับเร็วครับ แม่เกือบได้ประตูครับจากทางด้าน เปิดเข้ามาจากริมเส้นนะฮะโดยที่ เบอร์เจ็ดของทีมราชประชา Thailand เอฟ ซี ครับ โอกาสหวาดเสียวหลายครั้งของทีมราชประชา Thailand เอฟ ซี ครับ ครับนี่ได้มาจากจากจุดสำรองครับเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยฮะ ครับเปลี่ยนมาก็ทำสร้างสีสันให้กับเกมเลยครับชูมันอาเวกาจินะครับ ครับนี่เป็นได้กองเชียร์ของราชประชา Thailand เอฟ ซี ครับ บรรยากาศน่า เอาใจช่วยกันเป็นอย่างดีนะฮะถึงที่มันโดนนำเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเอาไทยฮอนด้าฮะ ครับจังหวะนี้ครับ ต่อเกมไปเรื่อยฮะ ครับจังหวะนี้เรวัตก็มีโอกาสอีกครั้งฮะแต่ก็ติดเซติดของกองหลังครับของไทยฮอนด้าครับ นี่ฮะเหล่าผู้เล่นสำรองของทีมราชประชา Thailand เอฟ ซี ครับ ครับก็ยังสนุกกันอยู่นะฮะทีมกองเชียร์ของราชประชา Thailand เอฟ ซี ครับ แต่เรวัตวันนี้ไม่มีบทบาทกับเกมสักเท่าไหร่นะฮะ โอกาสจะเปิดก็เปิดไม่ได้ครับติดกองหลังไทยฮอนด้าครับ จังหวะนี้ก็เฉี่ยวไปเฉี่ยวมาครับทีมราชประชาฮะ อืมเหล่ากองเชียร์ยังสนุกสนานครับ สร้างสีสันกับเกมในวันนี้มากพอสมควรเลยครับ นี่เหล่ากองเชียร์ที่อยู่กับราชประชา Thailand เอฟ ซี มาอย่างยาวนานนะฮะ ครับ ก็ยังเป็นทางด้าน ราชประชาตามไปหนึ่งประตูศูนย์ครับ ช่วงพักครึ่งครับ ก็เหล่าก็ซื้อเสื้อ ของทีมราชประชา Thailand เอฟ ซี ครับ เหล่าแฟนคลับของไทย ราชประชา Thailand เอฟ ซี ฮะ ครับ นี่เป็นสีสันนะฮะ ทางด้านประตูทางเข้าของสนาม เอ็ม ยู Sport Complex ครับและช่วงพักครึ่งครับก็มีการมีเกมเล็กๆน้อยๆครับจากทีมชดาเกอร์นะฮะ ก็สร้างสีสันกับผู้ชมครับโดยการตอบคำถามแล้วก็รับของรางวัลครับจากแม็กยีนนะฮะ นี่ฮะก็เป็นการแนะนำตัวของเหล่าชดาเกอร์ฮะ ที่เป็นศิษย์ของมหิดลนะครับที่ร่วมเชียร์ในวันนี้ครับ ครับก็เชิญชวนนะครับเหล่ากองเชียร์ราชประชา Thailand เอฟ ซี ครับ ก็เชิญชวนเข้าไปเชียร์ในสนามกันมากๆครับฮะเราจะได้พบสีสันความสนุกของกองเชียร์และสีสันของชดาเกอร์เหล่านี้นะฮะในสนามครับ ครับ อ่าอันนี้ก็ตอบรางวัลครับได้รับของรางวัลจากแม็กยีนฮะ ครับสนุก สนุกสนานกันครับภายในสนามนะฮะ เอ็ม ยู Sport Complex ครับ หรือมหาลัยมหิดลนะฮะ สนามเหย้าของทีมราชประชา Thailand เอฟ ซี ครับ อันนี้ก็เป็นเหล่ากองเชียร์ของราชประชา Thailand เอฟ ซี ครับที่ตอบคำถาม ครับก็รับของเนี่ยฮะมีกระเป๋ามีเสื้อนะฮะ ผู้สนับสนุนอย่างแม็กกีนะฮะ ครับรับจากน้องๆชดาเกอร์ฮะ มีความสุขสนุกสนานกันครับ ครับ มานี่ก็เป็นอีกคนนึงครับ นี่ก็เป็น กองเชียร์ของทีมราชประชา Thailand เอฟ ซี เหมือนกันฮะ ครับอันนี้ก็เป็นของไทยฮอนด้าครับที่ร่วมสนุกกับ ฝ่ายการจัดการแข่งขันในสนาม เอ็ม ยู Sport Complex ครับที่ให้ทั้งสองกองเชียร์นี้ได้ร่วมสนุกร่วมกันครับลดความตึงเครียดในการเชียร์ฟุตบอลครับ ครับนี่ฮะได้รับของรางวัลไปฮะจากน้องชดาเกิลนะครับ ครับนี่ก็เป็นภาพสนุกระหว่างการพักครึ่งนะครับ ครับก็เริ่มครึ่งหลังมาครับ Rajpracha ก็บุกจากขวาไปซ้ายของจอจอท่านผู้ชมนะฮะ โดย ครับ โค้ชก็ได้ปรับเปลี่ยนแผนครับ เน้นเกมรุกเป็นส่วนใหญ่ครับในครึ่งหลังฮะฮะนี่บรรดากองเชียร์ก็ยังร่วมเชียร์กันอย่างสนุกนะฮะ เพื่อกำลังใจให้กับทีมของตนนะครับ ครับนี่ก็เป็นทางด้านสตาฟโค้ชครับ เคร่งเครียดพอสมควรฮะหวังในครึ่งหลังครับหวังทำประตูตีเสมอฮะ นี่โค้ชมิลอสโจซิกนะฮะนะฮะนี่ประธานสโมสรราชประชา Thailand เอฟ ซี นะครับ ร่วมชมร่วมลุ้นกันนะฮะให้กับทีมราชราชประชา Thailand เอฟ ซี ครับ ครับเริ่มครึ่งหลังมาครับ ราชประชา Thailand เอฟ ซี ก็เปิดเกมบุกหนักครับแล้วจังหวะนี้ครับจะหลุดเดี่ยวตะโกครับทางด้านไทยฮอนด้าสกัดไว้ได้ครับ เป็นโอกาสหนึ่งครับที่ ราชประชา Thailand เอฟ ซี หวังที่ได้ประตูขึ้นนำครับนะฮะนี่เหล่า นักกีฬาราชประชา Thailand เอฟ ซี อดีตนะครับ ครับฮอนด้าได้จังหวะ หวังประตูขึ้นนำประตูที่สองอีกครั้งครับจากลูกฟรีกลางสนามครับเปิดเข้าไป จากหมายเลข ห้าครับ กับจังหวะนี้ก็ใกล้จะได้ประตูครับแต่โกลทางด้าน โกลของ Rajpracha เอฟซีก็เซฟไว้ได้ครับ ครับก็ทำเกมครับเกมส่วนใหญ่จะอยู่ด้านกลางสนามครับ Rajpracha เน้นเกมตั้งรับแล้วสวนกลับนะฮะ ครับจังหวะนี้ไทยฮอนด้าก็เปิดเข้ากลางติดกองหลังฮะไม่มีอะไรครับ อ่าฮะจังหวะนี้ทาง Rajpracha ไทยฮอนด้าได้จังหวะโต้กลับครับ โดยหลุดมาสามคนนะกฤษณาวงศ์บุญบุตรีนะครับให้มาทางด้านขวาครับแต่ก็เปิดไม่ได้ครับ